สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็สอนเพื่อนๆที่อยากจะ ต่อรถไฟฟ้าเกาหลีนะคะ เราจะมาทดสอบที่สถานีรถไฟโฮซองหยอกกันนะคะ ไปกันเลย วิธีการซื้อตั๋วก็ไม่ยากนะคะ เดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าสถานีปลายทางที่เราจะลงนะคะ คือสถานีไหน
โฮจา เห็นนี่ไหม เห็นตัวที่เลขสามตรงนี้ไหมนะคะ มันเขียนว่า สามโฮจา อันนี้เป็น แปดกับเจ็ดโฮจา เพราะฉะนั้น เราต้องดูตามนะเราต้องดูของเรา สี่โฮจาอยู่ทางนู้นนะคะ นี่สามกับสี่โฮจาซึ่งเราก็รอตู้ของเราอยู่ตรงนี้ ถ้าช่วงฤดูหนาวสามารถ ช่วงฤดูหนาวก็สามารถเข้าไปอยู่ในห้องอุ่นได้นะ หรือว่าเวลาหนาว ถ้าร้อนๆเราก็อยู่ข้างนอกก่อนก็ได้ นะอันนี้จะเป็นเขตของเราเนาะ จะเป็น สามโฮจา สามโฮจานี่คือที่นั่งของเรานะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราซื้อตั๋วเนี่ยมันก็จะมีแบบไม่มีที่นั่งก็คือเมื่อเราซื้อแบบไม่มีที่นั่งไปแล้วนะคะ ก็เข้าไปเขาก็จะมีโซนจัดให้คนที่ยืนบนรถไฟนะคะ ไม่ได้ไม่มีที่นั่งก็จะไม่ได้นั่งต้องต้องยืนอย่างเดียวเลยนะคะ
เวลาที่รถไฟฟ้ามาถึงนะคะ เราก็จะดูเลยนะคะหกจาก็คือตู้ที่สิบเอ็ดนะคะ ส่วน ขบวนที่เราจะนั่งก็คือสี่หนึ่งเก้านี่นะคะ ก็จะโอเคเลยก็จะขึ้นไปเลยได้ได้ได้ถึงปลายทางก็ลงสะดวกเลยค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ